ภาพรวมของเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ปักนี้คุณเฮงเหนือใครเลย ได้ไพ่เบอร์1ไพ่พระพิฆเนศประทานพรความสำเร็จให้กับคุณในทุกรูปแบบ หากคุณขอพรไว้มีเกณฑ์จะสุขสมหวังดังใจปรารถนา พิมพ์น้อมรับคำทำนายไว้ ขอให้คุณสมปรารถนาทุกสิ่งเลยค่ะ ช่วงนี้ภาพรวมชาววันอาทิตย์นะ แม้จะมีเรื่องปวดหัว แต่คุณก็จะมีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์ทางด้านการงาน ระวังในเรื่องของคำพูดหน่อย อาจจะมีอารมณ์ร้อนใจร้อนหัวร้อนบ้างนะคะ การเงินก็อาจจะยังมีรายจ่ายที่ค่อนข้างฟริกนะคะ ส่วนใหญ่หมดไปกับบุตรหลานบริวาร ความรักนะคะสำหรับคนโสด ตอนนี้ต้องระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาหวังความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ส่วนคนมีคู่นะคะ ให้เอาอกเอาใจ ใส่ใจความรู้สึกเล็กๆน้อยๆจะดีค่ะ ข้อควรระวังในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของรายจ่าย รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพค่ะ บุญเสริมดวงนะคะ ให้ชำระหนี้สงฆ์